ไม่มีอะไรต้องปิด อยากเป็นกระแสนั้นเป็นไปเลยผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วผมเป็นคนสื่อ เห็นหน้ากันมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ผมก็ยังอยู่ตรงนี้ ต่อให้หมดเรื่องของเขาผมก็ยังอยู่ตรงนี้แต่หมดเรื่องของผมมาเขาอยู่ที่ไหน ลองถามตัวเองดูแค่ถามมีการมาพูดว่าผมเกาะกระแสเขาดัง โอ้ my god
ปุ๊ก แกไปเป็นสสลงการเมืองปะเออจริง
ทำไมอ่ะ
เป็นคนของประชาชนไงแก
ๆใช่
ไม่
อ่ะแล้วเบอร์
ที่บอกว่าผมเกาะกระแสเขาดังพูดได้ยังไงอ่ะ
แฮงไปอย่างนี้แล้วจะเปลี่ยนมะเปลี่ยนเบอร์
ปุ๊กเองก็ต้องเปลี่ยน
ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมีเพื่อนขอซื้อไปแล้ว
หรอ
แล้วผมก็ไม่ได้ขายกำลังจะคุยกันอยู่ว่าจะขายไม่ขาย
เออ
ก็ประมาณ40อ่ะตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงดีวะขายก็คงขายไม่ได้แล้ว เพื่อนก็บอกมึงฟ้องเลยเราก็บอกเฮ้ยไม่อยาก
เบอร์มันราคา
ของก็ไกลอ่ะ
เบอร์ราคาระดับนี้ไม่มีราคาอยู่ที่ความพอใจ
อ๋อ
เพื่อนให้มา40
อ๋อ
แต่ผมไม่ขายเพราะว่ามันเป็นเบอร์ของผม
40 40 40เลยมั้ย
จริง
ล้านเลยเหรอ
โอ้เหรอ
มันเป็นเบอร์
แล้วหลังจากนั้นนะ เราก็081
ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันก็ยังคิดไม่ออกว่าทำยังไงกับเบอร์นี้
081เป็นเบอร์ original ใช่ไหม
แต่นี้ก็คือเปิดก็คงต้องโทรเข้าไม่ได้
เออเรามาลุมปลุกมายังหาเสียง
ไม่เปิดอยู่ครับมันไม่เคยโทรเข้าได้อยู่แล้วผมไม่โทรออกอยู่แล้วแต่แม้กระทั่งตอนนี้ผมกด message ไม่ได้
โทรออกก็ไม่ได้
กด message ออกก็ไม่ได้เพราะว่าเข้าไป message ปุ๊บมันก็ค้างเลยไง
หรอ
iPhone ยังค้างอ่ะต้องเอา
เพราะอะไร
ส่งไปต้อมอเมริกา
15,000แล้วอ่ะ
5,000 คอ
15,000
เข้ามาใช่ไหม
สมมติพี่กดเข้าไปใน
message
message แล้วพี่กดเข้า message เข้าไปดู message ปุ๊บมันจะเข้ายังไง เข้าไปปุ๊บมันก็ต้องแบบ read ใช่ไหมเครื่องมันก็แบบอ่านตอบ
มัน
แล้วมันจะอ่านยังไงอ่ะพอมันเจอหมื่นโอ้น็อกไปลมดีกว่า
ต้อง เอาเบอร์40 บาทไม่ฉันใช้ดีกว่าถ้าพี่เอา40 ล้าน 40 บาทฉันเอา
เออ
ก็เลยแบบ
แต่จริงๆไป เป็นนักการเมืองเถอะ
เอา
โอ้ปุ๊กปุ๊กโชว์ message ที
มาโชว์ใหม่
ไม่
ค่ะ
พอแล้วพี่
โชว์หน่อยนะ
เห็นกันอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร
ไม่มันยังมี
แต่พี่อยากเห็นมากกว่านั้นไง
ทุกคน ไม่แต่ผมรู้นะทุกคนก็รู้อะไรอยู่เป็นอะไรทำไมไปสื่อกันกับมันจังเลย
ไอ้ที่เดินมาเมื่อกี้เพราะว่ามันเหมือนแปลแล้ว
เนี่ยพี่ฟลุ้คอ่ะส่ง message ชวนเมย์ไปกินอาหารฝรั่งเศสเมย์ไม่เห็นต้องโชว์เลย
มาอ่ะ เออ
จ่ายมาจ่ายมา
ไม่ละขอเดินเข้ากับเมย์ดีกว่า